ลงมาลงมา ปึ๊บนี่ทรงงัวพ่อว่านครับ เป็นแม่แยกลูก หัวหลุนอย่างดี มาส่งเป็นรอบที่สองครับคุณพ่อท่องจันทร์ บ้าน บ้านโคก ตำบลโพไซอำเภอดอนตาล จังหวัด มุกดาหาร ไปเขาข้อเขาลัก นอกจากนั้นบ่าวตึงก็เสียงัวงัวงามครับงัวงาม ไปส่ง นครพนมต่อ นี่ พุ่นแม่แยกลูกงามงามยาวอัดลาดหัวลุ้นอย่างดี นี่เสี่ยวโคมนี่ไปส่งครับพี่น้องครับงัวงาม ที่บ่าวตึงมาสุดก่อนมาถ่ายให้เบิ่งนี่ ขายแล้วเด้อพี่น้องนี่ขายแล้วพุ่น นี่จำได้บ่ครับโคมนี่ขายแล้วไปไปอีลาไป หมูปานยัง นี่ขายแล้วครับโคมนี่ครับจังน้อยเสี่ยวขึ้นรถ บ่ฮู้ว่าสิขึ้นรถได้บ่ปัญหานี่งัวบ่เคยออกจากคอก <laughs> งัวใหญ่บ่เคยออกจากคอกสิขึ้นรถได้บ่ โดยเฉพาะลูกเพิ่นครับพี่สิดึงอยู่บ่บัดนี้ ไปเขาคอกอีละคำคูณน้ำพอ มารอบที่สองแล้วนี่คอกนี่หมานนี่ คอกหมานคอกหมาน พอดีมีหมูพอดี ทางนั้นบ่มีทางขึ้นบ่พอบ่มีทางขึ้นบ่ บ่มีทางทางขึ้นบ่
นี่อยู่แล้วมันจะบ่จะ ไปไกลจากปากคอกเนี่ยลูกยัง
ลูกมันก็สิบ่ตามแม่อยู่บ่ลูกมันก็ได้ มันสิแล่นไปทั่วที่อยู่บ่ลูกมัน นี่จักหน่อยเสียวขึ้นรถครับ ปิดการขายแล้วโคมนี่ปิดการขายแล้ว ยอดเบิ่งเก้าพัน เก้าพันหนึ่งร้อยแล้วยอดเบิ่งเพิ่นชิปเนี่ย มื้อนี้มาส่งเป็น รอบที่สอง หญ้าเพิ่นก็งามงามคุณแม่กำลังเกี่ยวหญ้ามาให้งัว งัวมาใหม่เพิ่นไปเกี่ยวหญ้ามาให้ อีโอ้ใหญ่อีหลีครับ จูหลังคารถเพิ่นมาจักนี่ พุ่นน่ะ แดงซ้ำปื้อๆเลย อุ้ย งัวคาแสน เปิดหกหมื่น สุดยอดสุดยอด นี่ครับงามแท้เด้ครับ ตัวจริงใหญ่อีหลีลูกมันไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ในการครับ เฮ็ดพ่อพันธุ์ในการเป็นแต่สมเก่งขนาดได้ลูกคนนี่ นี่ ผู้น่ะกินหญ้า ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเบิดงัวขายแล้วเด้อพี่น้องมีแต่สิซื้อเติมเบิดงัวขายแล้ว บ่มีตัวขายแล้ว ปิดจอบแล้วงัวงาม โทรพ่อสิบสายอยู่บ่พ่อ โทรมาพ่อสิบสายอยู่บ่นี่
ลายอยู่ไหน
เป็นเศร้าพุ่นบ่ <laughs> โทรมาเป็นเศร้าบ่ได้บ่ได้รับสนั่น บ่ได้รับอีกก็สนั่น งัวงามแนวนี้แหล้วไผ ให้ความสนใจหลายได้งัวงาม แถวนี้บ่มีอีกบ่งัวงาม เบิดแล้วบ่งัวงาม มีแต่หญ้างามพี่น้องกับอ้อยงามเดี๋ยวสิหาทาขึ้นรถก่อนเด้อเดี๋ยวถอยรถมาขึ้นงัวก่อน
นี่เอามานี่โน่น
ครับขึ้นงัวก่อน ได้ได้ได้ หาเหลี่ยมหาลายขึ้นงัวงามไปส่งก่อนครับ
ขึ้นรถนะบอกให้
ส่งอำเภอพุ่นละธาตุพนมพุ่นละครับ ส่งธาตุพนม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขุสุคน สวัสดีครับ บรรยากาศครับคุณพ่อทองจันทร์กำลังสิแต่งครับ แต่งกองดินให้มันเป็นเนินครับเพราะว่าเสียวงัวใหญ่ขึ้นครับ นี่ มันบ่มีกองดินครับบันไดก็สูงครับงัวใหญ่ขึ้นบ่ได้ แต่งทาจักหน่อยครับ แต่งทาจักหน่อย นี่เสียวงัวใหญ่ขึ้นครับโค้มหกหมื่นขึ้นครับ ตอนนี้ให้คุณพ่อแต่งทางัวขึ้นก่อนครับ เนื่องจากบ่มีทามีแต่ทาสูงๆ โอ้ รถไถเพิ่นก็มีดินเพิ่นก็มีอ้าวเขากอกเขาแก็บกันพอดีครับวันนี้ครับ บ่มีทามันก็สูงครับขึ้นบ่ได้ อยู่บ้านโคกตำบลโพไซอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ คุณพ่อแต่งเองเลย รถไถคุณพ่อก็มี ใกล้แล้วใกล้สิพอดีแล้วครับ ให้มันต่ำที่สุดมันจังย่างขึ้นง่าย งัวโคมหกหมื่นงัวคาแสนสมัยตะกี้เสียไปส่งอำเภอธาตุพนมครับ งวดก่อนบ่าวตึงมาถ่ายให้คุณพ่อเพิ่น มาขึ้นมาหาแม่ขึ้นมาหาแม่เร็ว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  อย่านอนเด้อย่านอนเด้ อย่านอนอย่านอนค่อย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  ค่อยต่อค่อยต่อ ไปไปบักลาไป ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถน้ำแม่เด้อ ไปไปไป
แกยังเลือกได้ดี
เดี๋ยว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 
จะ แห้งหลายไปสิน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นอนก่อนนอนก่อนเช้ามวยก่อนเช้ามวยก่อน เช้ามวยก่อน แม่แม่แม่นี่ขึ้นง่ายอยู่ครับ
แม่มันเคยกินอยู่เลยอ่ะ
ลูกลูกบ่เคยออกคอกจักเทื่อ
บ่เคยออกคอก
นี่ แม่นขึ้นง่าย
ไปลุกลุก
ยังลูกยังลูก
ลุกไปบ่ฮัม ไปลุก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 แล้ว
ไปละไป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  มักลามักลาพ่อพันพ่อพัน อ่อนแล้วครับจุดส่งงัวครับตอนนี้รอเจ้าของงัวมารับครับ อยู่ข้างวัดพอดีครับพุ่นนะครับวัดเพิ่นใหญ่ใหญ่ครับ เจดีย์บังต้นไม้ จังหวัดนครพนมครับ ถึงแล้วครับส่งงัว โคมหกหมื่นครับอยู่เทิงรถนี่ครับ ลำมาจาก อำเภอดอนตาลครับ อันนี้ก็เป็น อู้ยาสูบครับพี่น้องครับยาสูบ ที่เก็บยาสูบ มาเบิ่งประตูวัดครับ ชื่อว่าวัดหยังน้อนี่น้อ นี่ครับวัดครับ เดี๋ยวถ้าเจ้าของมาก่อนครับไปลงงัวนำกันครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วพี่งัวใหญ่ครับงัวใหญ่
ก็ซื้อแบบนี้มาแหละหาเอ็ดอ่างตู้
ลงรถเรียบร้อย
อ่าซื้อเธอเดียวนะ
คอกคอกสิพ่อบ่น้อคอกขึ้นหน่อยเถอะ <laughs> งัวตัวใหญ่นึง <laughs> พี่
แบบนี้ค่ะพ่ออยากได้อยู่
เรียบร้อยครับ บ่บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดบ่บ่ทันคุ้นกันบ่ทันลึงกันบ่กล้าเข้าใกล้ปานใด <laughs> ประมาณเกือบร้อยโลครับเก้าสิบกว่าโลนี่ล่ะ พี่ลงเรียบร้อยครับ จังหวัดนครพนมครับ พี่